ผมแนะนำน้ำลิปตันดื่มแล้วสดใสจนสามารถโฟกัสกับเกมได้ น่าสนใจมาก วันนี้ลุงโป้งก็เลยเดินมาที่เซเว่นเลยมาตามคำเรียกร้องของเปาคุงเลยพอเขาบอกว่าน้ำลิปตันเนี่ยมันสามารถช่วยให้เราโฟกัสกับเกมได้ดีขึ้น ลุงโป้งก็เลยเดินไปซื้อเลยแต่ว่าตอนซื้อเนี่ยแบบว่าพนักงานเซเว่นเขายืนมองกันเต็มไปหมดไม่รู้เขามองอะไรนะลุงโป้งก็เลยเขินก็เลยหยิบแบบไม่มีน้ำตาลมานะมันก็น่าจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่มันดีต่อสุขภาพแน่นอน และสำหรับเกมที่ลุงโป้งจะมา test นะครับผมว่ามันโฟกัสได้ขนาดไหนก็คือเกมที่มันจะต้องโฟกัสแบบสุดๆนั่นก็คือ Valorant นั่นเองรอบก่อนน้องๆหลายคนสงสัยว่าลุงโป้งกินจริงหรือเปล่ารอบนี้ลุงโป้งก็เลยมาซดให้ดูกันไปเลย แต่บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่แม่งอร่อยจัด มาลองดูกันว่ามันจะทำให้เราโฟกัสกับเกมได้จริงอย่างที่เปาคุงมันบอกหรือเปล่าถ้าไม่จริงเปาคุงโดนด่าแน่ โอ้ย เมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะมันยิงหัวไม่แตกนะครับผม แต่รอบนี้แหละมามุมเดิมแก้มือมุมเดิมเลยนะ ยิงแป๊บแป๊บแป๊บเหรอยิงแป๊บเหรอมึนไป ไปโดนไปหนึ่งตัวก่อนเลยหวานเจี๊ยบ โชว์สเต็ปกอดโอเมน ไงหลบได้ครับผมที่ผมหลบได้นะเพราะผมโฟกัสกับเกมแบบสุดๆนะด้วยฤทธิ์ของชาลิปตันนะครับผมบอกเลยว่าสดชื่นแน่นอนนะ สดชื่นไหมล่ะเนี่ยโดนหัวไปอีกเนี่ย สดชื่นจริงๆนะครับผมลองไปชิมกันได้นะ
Okay.
สงสัยเหลือเกินนะสปอนเซอร์ก็ไม่ได้นะครับผมแต่โปรโมทให้เขาจังนะ ก็มันอร่อยจริงนะครับผมอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ยิงไปดิไงน้องของจริง เอาเอาไปครับผมมันย้ายว่ะ มันวางบีว่ะเราก็เดินฟันมีดไปเลย แบบว่าไม่เกรงกลัวนะ ตายมาหลายรอบแล้วนะแบบว่าเดินฟันมีดไปแต่ยังไม่กลัว ใจเย็นครับผม เนี่ยมันต้องมาตรงนี้แหละมันมาแน่ นี่ไงมาแน่น้องพี่บอกแล้ว อูอูอะอะล็อกอยู่ฝั่งเดียวล็อกอยู่มุมเดียว เฮ้ยมีคนอยู่เอ้า ไปย้ายย้ายย้ายลงไป มาครับผม อยู่ตรงไหนอย่าให้ลุงโป้งรู้พิกัดบอกแค่นี้ ลูกกระสุนมันจะไปซัดที่หน้าคุณผมบอกแค่นี้แหละ เฮ้ยโอเมนเหรอโอเมนเหรอโอเมนแวบๆเหรอโอ้โหหลายคนเห็นว่าทำไมลุงโป้งยิงง่ายจังนะครับผมผมอยู่ rank bronze เองนะครับผมใครที่แวะมาดูก็ให้กำลังใจผมไป rank silver rank gold ด้วยนะ
Okay.
เอาจริงใน snipe นี่ผมก็เสี่ยวเหมือนกันนะ เพราะว่า snipe นี่คือถ้าโดนเข้าใกล้นี่คือผมยิงไม่ทันจริงๆอ่ะ คือแบบว่า reflex ผมมันอ่อนเนี่ย reflex ผมไวชราเกินนะอายุมันเกินแล้วก็อย่างเงี้ยแหละมันก็ได้ยิงไม่ค่อยโดนนะ แต่อันนี้โดนไง โอ้ไม่มีเวลาแล้วล่ะ ดูทรงแล้วไม่น่ามีเวลาแล้ว ตอนนี้น่าจะ easy win อีกราวหนึ่งนะครับผม โอ้สุดยอดจริงๆว่ะ แค่ถือโอเปอเรเตอร์นะ เด็กๆ คือแบบว่าต้องเกรงกลัวลุงโป้งนะครับผม เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เอาจริงๆ คือผมล็อกเป็นอยู่มุมเดียวนะครับด่านนี้นะ ใครที่แบบว่ารู้มุมล็อก snipe อื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม โอ้โห กูว่าไม่ใช่ละ ที่จริงแล้วการดื่มลิปตันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่นอนเลยก็คือความสดชื่นนะครับผม ซึ่งลุงโป้งเนี่ยชอบมากๆ ดื่มแล้วแบบว่าอร่อยมากๆ คือแบบว่าชื่นใจสุดๆนะครับผม ยอดเยี่ยม คือหลังจากที่เราไปเติมความสดชื่นมาแล้ว เราก็คาดหวังว่าการยิงของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ สมองเรามันจะปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับผม ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ แต่พูดไปพูดมายิงวืดอีกแล้วนะครับผม โดน โอ้โห ไม่โดนว่ะ อะไรวะ แปลกๆ โอ้ แปลกๆ มาครับผม last round before swap swap switch ตาสุดท้ายถือ snipe บุกเลยน้อง ไม่มีการซุ่ม ไม่มีการยืนรออีกต่อไป บอกเลยต่ำๆต้องมีสามศพแน่นอน ถ้าลุงโป้งได้ถือ snipe บุกแล้วแล้วก็ บอกแล้วไงต้องมีสามศพแน่นอนนับไปหนึ่งก่อน จังหวะนี้นับไปหนึ่งก่อน วาง smoke ทิ้งไว้ แล้ว warp เข้าไป ไง God Omen ผมเรียนรู้มาแล้ว ไม่มีผิดพลาดแน่นอน God แรงบอลผมอะ God แรงบอลจัดไปสองตัวยังไง วาง smoke ทิ้งไว้เหมือนเดิม แล้วค่อยๆเข้าไป เข้าไปดีปะวะ warp ไปเลย warp ไปดีกว่าอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโผล่มา โผล่มาน้อง ขอให้โผล่มา พี่บอกแค่นี้ คือต่ำต่ำต้องสามอ่ะ พี่คือพี่โม้ไว้แล้วอ่ะ ถ้าพี่ยิงไม่ได้พี่ก็อ่อนน่ะ พี่บอกแค่นี้แหละ ต่ำต่ำก็ต้องสามอ่ะ มาดิอ้าวเละ โอ้โห ตาเมื่อกี้นี่ถือว่าเร้าใจมากนะสำหรับการถือ snipe บุกนี่นะ ปกติผมไม่ค่อยทำนะครับผม แต่แบบว่าสมองมันสดชื่นเกินนะ มันก็เลยต้องลองทำดูนะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการขี้โม้นะสองตัวอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยอยู่นี่เหรอ สองตัวอยู่นี่ครบเลยเหรอ ขอทำสมาธิแป๊บนึง ทีมใจเย็นขอทำสมาธิแป๊บนึง เก็บโชว์เพื่อนดีกว่าว่ะจะได้เท่ๆว่ะ หนึ่งไปก่อน หนึ่งไปก่อน ตัวสองอยู่ไหน เค โอ อยู่ไหน โอ้ยโอ้ย เค โอ อยู่ไหนอ่ะ หลายคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงขี้โม้จังนะ จริงๆแล้วมันเป็น character ผมเฉยๆนะครับผมตัวจริงผมเป็นคนเรียบร้อยผู้น้อยน่ารักนะครับผม ถ้าไม่เชื่อก็มากดไลค์กด subscribe กันไว้นะครับผมจะได้รู้จักกันยาวๆ จะได้รู้ว่าที่จริงแล้วลุงโป้งเนี่ยเป็นคนยังไงนะครับผมจะได้รู้ หัวรั้นไปก่อนก่อนจะรู้อ่ะเอาเหลือคนเดียวแล้ว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วลุงโป้งก็ขอใส่หมดขวดเลยแล้วกัน ขอยืนยันคำเดิมว่าอร่อยจริง มาดูกันว่าความสดชื่นนี่มันจะช่วยลุงโป้งชนะแมตช์นี้ไหม เพราะลุงโป้งไม่ไหวแล้วกับ rank Bronze นะ คือลุงโป้งอยากจะขึ้นไป Silver ก็ยังดีนะ โอ้ยทีมตายหมดแล้ว โอ้ยนี่ผมไปดูสูตรมา เราดูสูตรเลย God Omen ว่ะ ulti warp เก็บ spike แล้วไปวางอ่ะ บอกให้เนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย trap Cypher โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ มันวาง trap ไงวะเนี่ย warp ไปเก็บครับผม แล้ว warp กลับโอ้ยของเทพอ่ะ เฮ้ย step นี้ผมศึกษามาดีครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห Cypher มายิง สุดท้ายแล้วดีนะครับพี่ ผมไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย คือแบบว่าตาผมค้างแล้วกินชาเยอะเกินนะ ตาผมค้างอะ เอาได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอขอบคุณแฟนเพื่อนครับผม ได้ได้ไงวะเนี่ย วาง spike เลย หน้าที่เรามีแค่นี้แหละ เท่านี้ก็พอแล้ว ที่เหลือให้เพื่อนแบก warp ขึ้นไปน้อง โอ้โห Cypher Cypher นี่มันเอาหนักเลย มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนดีกว่า เค โอ ว่าไงครับผม แบกผมที เอาผมชนะที โอ้โอดินเหรอ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ขอบคุณความสดชื่นจากชาลิปตันครับผม ขอบคุณเปาคุงนะ สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย